สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Siamturakij อัปเดตนะครับที่เราจะเจอกันพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้ในเรื่องราวของ Siamturakij อัปเดตที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับจากเมื่อสักครู่นี้ที่ได้เห็นนะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณพิสิทธิ์แทนทิวนะครับท่านดำรงตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท New Life International จำกัดนะครับวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือในเรื่องราวประเด็นที่กำลังเป็นที่พูดกันในขณะนี้เกี่ยวกับการร้องเรียนในเรื่องของการประกาศผล รอบ สิบ ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน Neo Star Project สอง มัธยมเดี๋ยวเราจะไปฟังคำชี้แจงแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องราวประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับต้องสวัสดีพี่แมวคุณพิสิทธิ์แทนทิวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ สวัสดีนะจีด้วย
ครับ
สวัสดีครับครับ
นะครับให้เกียรติร่วมรายการครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงมีการ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
ครับเราต้องพูดคุยถึงเรื่องนี้กันก่อนจากการประกาศผลเมื่อวันที่
เอ่อ จริงๆวัด
ยี่สิบเอ็ด
ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอประกาศผลปั๊บเราก็จะให้มีการโหวตเพื่อที่จะ
ครับ
คัดรอบ
ครับ
สิบทีมสุดท้ายถูกไหมครับที่จะเข้ารอบ
ฮะเข้าสู่ฮะ
ครับ
ปรากฏว่าในช่วงนี้มีการร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะจน ทาง ทีมงานรวมทั้งประธาน กรรมการบริษัทนี่ก็คือท่านดรนพรุตเวชกุลนะฮะ
ครับ อืม
ครับครับ
ก็มีดำริว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ จากการร้องเรียนมาเนี่ย
ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรให้ตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ครับ
โปร่งใสเป็นธรรม
โปร่งใสเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อืม ครับ
ชุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหนังสือและเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกับผมตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็น ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ครับ
ผลการประกวด Neo Star Project ทู นะฮะหรือว่าผลโหวตนี่แหละครับ ก็เรียนผู้เข้าประกวดรวมทั้งบริษัทสมาชิกบริษัท Neo Life และผู้เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
จากการที่กองประกวด Neo Star Project ทู โครงการประกวดร้องเพลงและลีกาและลีลาประกอบเพลงระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษา ได้มีการประกาศผลโหวตผู้เข้ารอบสิบทีมสุดท้ายไปแล้วนั้น ปรากฏว่าได้มีการร้องเรียนเข้ามาทางสถานีวิทยุสถานีทีวี Siamturakij Channel เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อขอให้
ครับ
ตรวจสอบผลโหวตดังกล่าวนะครับโดยเกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมจากกองประกวด
อืม
เพื่อให้ผลการประกวดครั้งนี้มีความโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้นะฮะ
ครับ
บริษัทนิวไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและสถานีทีวีดาวเทียม Siamturakij Channel จึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ตามรายชื่อดังนี้นะครับก็คือนายนิโรธเจริญประกอบก็เป็นประธานคณะกรรมการแล้วก็มีผมนะครับพิสิทธิ์แทนทีเป็นกรรมการ
ครับ ครับ
คุณภัทรพลไพรจิตเป็นกรรมการนะ
ครับ
ครับ
ฮะคุณวัฒนยูมุ่งหมายเป็นกรรมการคุณสุประโชคโอภาสกุล
ครับ
เป็นกรรมการคุณบดินทร์ดุกเป็นกรรมการแล้วก็คุณเทพสิทธิ์ก็เป็นกรรมการอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
เราก็จะเริ่ม ทำการตรวจสอบแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผม
อืม
ก็ต้องขอออกมา
ครับ
พูดอย่างเป็นทางการผ่านสถานี Siamturakij Channel นะครับบังเอิญว่าท่านนิโรธเจริญประกอบติดภารกิจข้างนอกนะครับก็เข้ามาร่วมแถลงไม่ทัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าหนังสือ เอกสารชุดนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับว่าได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทบทวนตรวจสอบ
คือตรวจสอบ
ครับ
ทั้งหมดจากการร้องเรียนเพราะ
เพื่อความถูกต้อง
อืม
ว่า
อืม
มีทั้ง ผู้ผู้ที่ทีมที่เข้าประกวด
อืม
โรงเรียนที่เข้าประกวดนะฮะ
ครับ
ครับ
สมาชิก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เกี่ยวข้องเนี่ยแหละฮะ
อืม
ที่บอกว่า ทีมนี้น่าจะได้นะ
คือเป็นคือเป็นคล้ายๆในลักษณะของการกดคะแนนโหวตแล้ว
เออ
อ่า
เชียร์ทีมที่ตัวเอง
ทีมนั้นน่าจะได้นะ
ชื่นชอบอยู่ฮะ ใช่
เอ้ยเราโหวตเข้ามาเยอะมากอะแต่ทำไมคะแนนไม่ขึ้น
ครับ อ่าครับ
อืมอืม
มันมีเสียงเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ
มันจะมันก็จะเป็นต้องฟังเสียง
ครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้มีความชัดเจนเป็นธรรม
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะ เอาการโหวตทั้งหมด
อืม
มาให้คณะกรรมการ
อืมอืม
ซึ่งเป็นชุดที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะฮะ
ครับ
ครับครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินหรือโหวตผลโหวตอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
ครับครับ
คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ตรวจสอบ
อืม
ทุกอย่างนะครับแล้วก็นำมา
อืม
ประกาศอีกครั้งหนึ่งครับว่าผลการตรวจสอบเนี่ยออกมาเป็นยังไง
อืม
เป็นอย่างไร
นั่นก็คือในเรื่องราวของการตรวจสอบคะแนนก็คือผลโหวตว่า
ใช่ครับ ผลโหวต
จะอาจจะมีเริ่มระยะเวลาตั้งแต่ตรงนี้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ครับ
พฤศจิกา เวลาบ่ายสามเป็นต้นไปจนถึงวันที่
อืม อืม
จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เวลาสามทุ่ม
อืม
อืม
นะครับ
ตั้งแต่เปิดโหวตจนปิดโหวต
ยี่
ครับ
ตั้งแต่วันที่เราได้ ยี่สิบ ทีมสุดท้ายจำได้ไหมฮะที่
ครับอ่า
ที่เมืองทองธานี
ครับ
ครับ
ยี่สิบ ทีมสุดท้ายพอประกาศผล ยี่สิบ ทีม ยี่สิบ ทีมสุดท้ายปั๊บตอนบ่ายสาม
ครับ
ครับ
เราก็เริ่ม
ให้โหวต
นับหนึ่งเพื่อโหวตจาก ยี่สิบ ทีมแล้วคัดให้เหลือ สิบ ทีม
ครับ
อืม
ก็คือโหวตจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมอ่ายี่สิบเอ็ด พฤศจิกา
ครับ
ปี ห้าหก
อืม
ไล่มาจนถึงวันที่ ยี่สิบกุมภาพันธ์
ยี่สิบ ยี่สิบกุมภา
ยี่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ตอนสาม
เพราะว่าเราประกาศ
ใช่
ทุ่ม
ยี่สิบเอ็ดกุมภา
ใช่ใช่ครับ
ยี่สิบ กุมภา
ครับ
สามอ่า
ห้าเจ็ด ตอนสามทุ่ม
สามทุ่ม
ครับ
ปิดโหวตตอนสามทุ่มตรง
ครับ
อืม
นะครับ อันนี้คือระยะช่วงเวลา
อืมอืม
ที่ให้มีการโหวตเข้ามา
ครับ
ทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะ
ครับ
อืม
แล้วเอาผลคะแนนของ เอส เอ็ม เอส นั้นเนี่ยมาแยกดูว่าหมายเลขไหนได้คะแนนเท่าไหร่
อืม ครับ
นะ
อืม
ที่ระหว่างที่โหวตเนี่ยเราก็จะมีการขึ้นคะแนนให้ดูเป็นระยะระยะ
ถูกต้อง
ครับ
ก็มี การร้องเรียนกันเข้ามา
อืม
เป็นระยะระยะเหมือนกัน โดยเฉพาะช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับเมื่อมีการโหวตกันมามากขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ เท่าที่สอบถามทางทีมงานเนี่ยนะก็จะเห็นว่ามีการโหวตกันมาในช่วงหลังนี่ค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ครับ
นะครับ
เยอะเยอะครับ
พอเริ่มดูคะแนนตัวเองเริ่มดูคะแนนตัวเองเนี่ยก็มีความเอ้ย มันต้องสู้นะฮะเพราะว่าเขาก็มั่นใจว่าเขาก็
อืม
เขาก็โหวตมาเยอะ
เขาก็ลีลาประกอบเพลงเขาก็สุดยอด
อ่าอ่า
ความทุ่มเทตั้งใจเขาก็สูงมาก
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ควรจะติดหนึ่งในสิบ
น่าจะติด
ชนะเลิศชนะเลิศหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็ต้อง
อืม
อืม
หวังชนะเลิศอยู่แล้วแต่เขาคิดว่าเขาต้องติดหนึ่งในสิบแน่นอน
ครับ
แต่พอไม่ติดหนึ่งในสิบเนี่ย ก็มีคำถาม นะฮะ
อืม
เราก็ไม่อยากให้ทุกคนทุกอย่างมันค้างคาใจ
มันเป็นกังขากันอ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นท่านประธานดรนพรุตเวชกุลนะครับก็มีความคิดว่า ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อืม
ทบทวนตรวจสอบเรื่องนี้นี่ก็คือที่มาวันนี้ที่ผมได้มานั่ง
ก็คือมานับคะแนนกันใหม่นะครับไม่ใช่โหวตกันใหม่นะครับคือเราจะเอาคะแนนเก่าเนี่ยแหละมานับกันใหม่
ชี้แจงแถลงไขตรงนี้ครับ มานับ
คือ
เอากัน
กันใหม่
คือ
จะจะ
ต้องต้องอธิบายให้ฟังว่าบางโรงเรียนเวลาฟังปุ๊บเนี่ยจะมองว่าเอ้ยแล้วคะแนนที่โหวตไปก่อนหน้านั้นฉันจะหายไม่ใช่นะครับคะแนนโหวตยังคงอยู่
อืม ครับ
คะแนนโหวต
แต่เราจะตรวจสอบ
ใช่ครับ
อ่า
คะแนนโหวตตั้งแต่วันที่
พฤศจิกา
ยี่สิบ
พฤศจิกา
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนยี่สิบหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
พฤศจิกา
ครับ
ครับ
ปีห้าหก
อ่า
อืม
เวลาบ่ายสาม
ครับ
ครับ
ไล่มาจนถึง
มาจนถึง
วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีห้าเจ็ด
ครับ อ่า
อืมสามทุ่ม
ตอนสามทุ่ม ช่วงนี้ทั้งหมด
อ่า
คะแนนยังอยู่เหมือนเดิมครับ
คะแนนยังอยู่ไม่ได้หายไป
ครับ
คณะกรรมการจะรวบรวมทั้งหมด
ไหน จะตรวจสอบ
ครับ
เอกสารหลักฐานทั้งหมดที่เป็นคะแนนโหวตมาทาง
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอส เนี่ยมาตรวจสอบใหม่ครับ
อืม
ตรวจสอบใหม่ว่านับใหม่
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นคนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้มัน
ครับ
อ่า
ความถูกต้องก็เหมือนเลือกตั้งเขาให้นับคะแนนใหม่นั่นแหละ
ครับ
ก็คือ
อ่าพูดง่ายๆไม่เล่าให้ฟัง
<laughs> ก็เป็นน้าจี๊ดโยงการเมืองเลยนะก็เพราะเพราะฉะนั้นก็เหมือนอย่างที่ฟังคุณพิสิทธิ์พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือหมายความว่าบางทีเมื่อกรรมการตรวจสอบรวบรวมผลแล้วก็ดูในเรื่องของการร้องเรียน
ครับ อืม
ครับ
ผลสรุปออกมาอาจจะเป็นสิบทีมสุดท้ายทีมเดิม
ก็ได้
ครับก็ได้
หรืออาจจะมีทีม
มี บางทีมหลุดไป
ถูกต้อง
อ่า
ก็ต้องอยู่ที่ผลการตรวจสอบ
อยู่ที่คะแนน
ถูกต้องครับ
ครับ
อย่างเป็นธรรมและโปร่งใสแน่นอน
อ่า ครับ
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 นี่วันนี้ที่
ทีนี้มันจะมีประเด็นคำถามเข้ามา
ครับ
อืม
ว่า เอาแล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เลยก็ที่เริ่มโหวตใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่เริ่มโหวต
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ่า
ยี่สิบเอ็ดพอประกาศ
กุมภา
ครับ
สิบทีมก็โหวตได้เลย
อ่าที่พอประกาศสิบทีมก็มีเริ่มมีการโหวตเข้ามาแล้ว
โหวตให้กับสิบทีม
ครับ
ว่า ทีมไหนจะ ได้คะแนนสูงสุด
จะได้ชนะเลิศ
อ่า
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 คะแนนตรงเนี้ย เราจะทำไง
คะแนนตรงนี้ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้คณะกรรมการจะต้องมาหาข้อสรุปในเร็ววันนี้นะครับแต่ว่าคะแนนที่โหวตเข้ามาแล้ว
ครับ
วันนับจากนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมครับ หยุดการโหวตชั่วคราว
อย่าเพิ่งโหวต
หยุดการโหวตชั่วคราวนะครับแล้วเราจะประกาศผลออกมา
อืม
ครับ
แล้วจะประกาศการโหวต อีกทีหนึ่ง
คือว่าคือหมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
อย่าเพิ่งโหวต
สิบโรงเรียน stop คือหยุดการโหวตไว้ก่อน
เดี๋ยวนะครับ
อ่า
นะครับหยุดการโหวตไว้ก่อนจนกว่าคณะกรรมการตรวจสอบ
เดี๋ยวครับ ตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเทปนี้ไปอยู่ใน Facebook ไปอยู่ใน YouTube
อืม
หรือว่าไปไปนำส่วนนี้ไปออกอากาศซ้ำเนี่ยเดี๋ยว
อืม
ครับ
คนจะงงณเวลานี้หมายถึงว่า สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
อืม
ตั้งแต่รายการนี้เริ่มไปเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่รายการนี้เริ่ม
ของวันที่
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอังคารที่ สิบหนึ่งมีนาคม
ครับ
ครับ
สองห้าห้าเจ็ด นะฮะ
อ่า
ให้ระงับการโหวตชั่วคราว
อ่า
นะครับ
ครับ
ให้ระงับการโหวตชั่วคราวจนกว่าคณะกรรมการชุดที่ว่าเนี่ยทีมงานช่วย
ฟีดอีกครั้ง
ฟีดภาพขึ้นอีกครั้งนะฮะ
อ่าครับ
ฟีดให้มันชัดๆนะอย่าให้มันเอียงๆนะฮะเอาให้มันเต็มเต็มตาเลยนะครับไม่จริงๆนะฮะเพราะว่าทุกคนอยากจะเห็นความชัดเจนแล้วก็บางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาตะกี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
นะ
ก็จะได้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผลโหวตผลการ
ครับ
อืม
ประกวด Neo Star Project ทู หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า Neo Star มัธยมซึ่งเป็นการ
มัธยม
ครับ
ประกวด
ครับ
การร้องเพลงและลีลาและลีลาประประกอบเพลงของระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมีการประกาศ สิบ ทีมสุดท้ายไปแล้ว
อืม
อืม
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ครับ
ที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ว่ามีการร้องเรียนเข้ามาเยอะ
อืม
อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทบทวนตรวจสอบ
ครับ
ผลการโหวตครั้งนี้เพื่อความชัดเจนโปร่งใสและก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
อืม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ สิบหนึ่ง
อืม
มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด เวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
สามสามสิบนาที
เป็นต้นไป
ครับ อืม
ให้ระงับการโหวตชั่วคราวจนกว่าจะมีประกาศ หรือแถลงให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เพื่อที่จะให้เริ่มต้นโหวตใหม่
เพื่อให้เริ่มต้นโหวตใหม่แล้วก็
แต่ว่าคะแนนที่โหวตมาดั้งเดิมยังไม่หายยังอยู่เราจะยังเก็บไว้อ่า
นั่นหมายถึงว่า ยังอยู่ครับยังอยู่ครับแต่ว่าคณะกรรมการจะมาประกาศอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
โอเค
คะแนนที่ว่าทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เราจะดำเนินการต่อไปยังไง
ถูกต้องครับ
นะครับให้ท่านติดตามข่าวทางช่องนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ในการประกาศในการที่จะประกาศให้โหวตต่อเนี่ยนั่นหมายถึงว่า กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องระงับการออกอากาศ
ครับ
ไปชั่วคราวนะที่เป็นประกาศอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เมื่อคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านเนี่ยที่มีท่านนิโรธเจริญประกอบเป็นประธานกรรมการนี่นะฮะ
ครับ
ได้สรุปผลออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาสรุปแล้วก็ประกาศผล
ครับ
ครับ
ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าออกมาเป็นยังไงก็เหมือนอย่างที่คุณไก่บอกนะครับอาจจะออกมาว่าสิบทีมเดิมได้ตามนั้น
อืม ครับ อ่า
ครับ
ตรงเป๊ะ
ถูกต้องทุกอย่าง
นะฮะ หรือว่าคะแนนไม่ตรงเป๊ะแต่ว่าลำดับก็ยังเป็นสิบทีมเดิมอยู่
หรือ ครับ อืม ครับ
เราก็จะประกาศออกมาให้ชัดเจน
ครับ
หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็จะประกาศหลังจากที่มีการตรวจสอบชัดเจนแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามช่อง Siamturakij Channel แต่มีอีกข้อหนึ่งที่สงสัยคืออยากจะเรียนถามคุณพิสิทธิ์นิดนึงว่าเมื่อมีการ
ครับ ครับ
หยุด ผลโหวตหยุดหยุดหยุดการโหวตตั้งแต่
ครับ
ครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่
อ่า
สิบเอ็ด วันนี้เนี่ยแหละ
อ่า
มีนาคมมีนาคม
นะครับ
สิบเอ็ด มีนาคมห้าเจ็ด
ครับพอหลังจากนั้นในระยะเวลาของการตรวจสอบแล้วเนี่ยมันจะมีมันจะมีผลต่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ที่ทางบริษัท New Life ได้มีการบอกไปไหมว่าเราจะมีการประกวด
อ่า
ครับ
ในวันที่หนึ่ง
มีผลครับ
อ่า
ครับ
อาจจะไม่สามารถที่จะประกวดในวันที่หนึ่งเมษายนที่เขาใหญ่สรานรมได้ทันนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ จะ แจ้งท่านอีกครั้งหนึ่งขึ้นอยู่กับผลของที่คณะกรรมการตรวจสอบออกมาถ้าดำเนินการเสร็จได้เร็วนะฮะ
ครับ อืม
แล้วสามารถ จัดให้มีการประกวดสิบทีมสุดท้าย
ครับ
ได้ทัน
วันนั้นได้ทัน
อืม
ก็จะจัดวันนั้น
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจนะครับว่าหลายๆโรงเรียนหรือบางโรงเรียนที่
อืม
เข้ารอบสิบทีมสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยเรียนจบ
จบไปแล้วฮะ
ที่นั่นแล้ว แล้วก็อยากจะกลับบ้านอยู่ในช่วงระหว่างที่กำลังจะปิดเทอมพอดีนะฮะก็อยากจะกลับไปบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่หรืออาจจะไปหาที่เรียนต่อที่ใหม่ที่อาจจะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ที่โรงเรียนเดิมก็มีอาจจะจบชั้นสูงสุดแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับอันนี้อันนี้ก็เข้าใจนะครับแต่ว่าอยากจะขอความเข้าใจว่าให้ท่านรออีกสักนิดหนึ่งขอให้คณะกรรมการได้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ชัดเจนครบถ้วน
อืม อืม
ครับ
ครับ
แต่จะพยายามทำงานให้เร็วที่สุดนะฮะ
อืม
ถ้าทันวันที่หนึ่งก็จะดำเนินการประกวดสิบทีมสุดท้ายวันที่หนึ่งนะฮะ
ครับ ก็ต่อไป
ครับ
แต่ถ้าไม่ทันก็จำเป็นที่จะต้องขอความเข้าใจว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลื่อน
ออกไปอีก
การประกวดสิบทีมสุดท้ายไปเดือนถัดไป
อืม
ก็คือทั้งนี้ก็เพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมจริงๆ
นะฮะ
ครับ
ครับ
คราวนี้นะครับก็ตั้งกรรมการทั้งเจ็ดท่าน
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าได้เข้ามาสมบูรณ์โดยคะแนนทุกคะแนนไม่ไปไหนแน่นอน
แต่ว่า เงื่อน เงื่อนไขในการประกวด
ครับ
กฎกติกาต่างๆเหมือนเดิม
ผลของการกฎกติกาอย่างอื่นเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
รางวัลหนึ่งล้านก็ยังอยู่หนึ่งล้านเหมือนเดิม
ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิม
รางวัลห้าแสนก็ยังอยู่ห้าแสนรางวัลสามแสนก็ยังอยู่สามแสน
เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ครับในเรื่องของกฎกติกาและก็รางวัล
เพียงแต่ เพียงแต่ต้องการตรวจสอบให้ถูกต้องและเป็นธรรมเท่านั้น
ครับ เพราะว่าในเรื่องของการประกวดเนี่ยเนื่องทั้งนี้เนื่องด้วยว่าท่านประธานดรนพรุตเวชกุลเนี่ยกับท่านประธานดรรัชนีมหานิยมท่านก็เคยยืนยันไว้มาตลอดว่า
ครับ ครับ
เงินรางวัลรวมไปถึงอย่างกรณีที่ผลโหวตด้วย
ครับ
อืมครับ
ท่านก็จะมอบเงินทั้งหมดน่ะ ให้เป็นเหมือนทุนการศึกษาเพราะฉะนั้นเมื่อมีข้อร้องเรียนมาก็ต้องเป็นหน้าที่ของทางคณะกรรมการที่ทางท่านประธานดรนพรุตเวชกุลท่านได้แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อ
ครับ ครับ
ครับ
ที่ตรวจสอบให้โปร่งใสและยุติธรรม
ครับ
ครับ
นะครับเพื่อป้องกันข้อครหาด้วย
ต้องยุติธรรมจริงๆเพราะเงินรางวัลก็เยอะมากนะครับผม
ในตรงนี้ ครับ อ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนนะครับที่บริษัท New Life International จำกัดนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงคุณค่า แล้วก็คุณประโยชน์ของการมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมให้กับสังคมเพราะฉะนั้นก็ติดตามนะครับทั้งในเรื่องของบทสรุปแล้วก็ผลสรุปต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณคุณพิสิทธิ์แทนทิวนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ ครับ
New Life International จำกัดที่มาชี้แจงแถลงไขข้อเท็จจริงในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้เราได้ทราบกันวันนี้ขอบคุณพี่แมว
ครับ
ขอบพระคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับครับขอบพระคุณคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามในเรื่องราวประเด็นอัปเดตกันต่อกับ Siamturakij อัปเดตครับ